ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค สาม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และบริษัท Superone เซ็นเตอร์ แอนด์ดูดีที่ไอเดีย ขอเสนอ
การประกาศรายชื่อกลุ่มผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกิจกรรมยกระดับและสร้างมูลค่าเพิ่มเกษตรแปรรูปโดยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย สาม กิจการได้แก่ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปกล้วยน้ำว้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จังหวัดพิจิตร ผลิตภัณฑ์ กอกล้วย
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมกอกล้วย มีอะไรดีๆจะมาบอก เรามากันที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปกล้วยน้ำว้า จากพลังงานแสงอาทิตย์ จังหวัดพิจิตร กลุ่มของผมนั้นนะครับ เราก็ปลูกกล้วยขายกันครับ ขายกันเป็นชุมชนเลย โดยหลักๆแล้วก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เราก็ได้มีการแปรรูปกล้วยในแบบต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงกล้วยน้ำว้า ชาหัวปรี กล้วยโมริน และกล้วยตาก โอ้ย อันหลังนี่ของแซ่บเลย
โดยจุดมุ่งหมายของกลุ่มนะครับ ที่ต้องการนำส่วนต่างๆของต้นกล้วย มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
นั่นจึงเป็นหมุดหมายในการคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของกลุ่มนั่นเองครับ
โดยทางกลุ่มของเรานะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทซุปเปอร์วัน และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สาม ในการให้คำแนะนำและการช่วยเหลือด้านการพัฒนา ถึงระหว่างการพัฒนาทางกลุ่มจะต้องเจอกับความท้าทายอยู่บ้าง แต่สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จนออกมากลายเป็น
น้องมีกล้วย ผลิตภัณฑ์ดินพร้อมกระถางในตัว ซื้อไปแล้ว เปิด ปลูก และแชะ ถ่ายรูปอวดเพื่อนๆได้เลยครับ
โดยดินของเรานะครับ เป็นดินคุณภาพดี ที่ทำจากเศษของต้นกล้วยแท้ๆเลยนะครับ ทำให้ดินมีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืชของเรา อีกทั้งยังสามารถอุ้มน้ำได้ดี ทำให้เราไม่ต้องรดน้ำน้องบ่อยๆนั่นเอง
นอกจากนั้นแล้วนะครับ ดินของเรายังมีกลิ่นที่หอมด้วยนะครับ ทำให้เมื่อวางไว้ในห้องน้ำหรือห้องทำงาน ก็จะทำให้กลิ่นและบรรยากาศของห้องนั้นสดชื่นครับผม ทำให้การปลูกต้นไม้ของคุณเป็นเรื่องง่าย คู่ควรกับดินที่ดีที่สุด ต้องดินกล้วย จากกอกล้วย หอมกล้วยต้นโตไว ใครปลูกก็แฮปปี้ ต้องดินกอกล้วย จากพวกเราเท่านั้นนะครับ
วิสาหกิจชุมชนข้าวหนมบ้านบางวัว จังหวัดสิงห์บุรี ผลิตภัณฑ์ อ้อยคั้นอันซีน
แม่ วันนี้อากาศร้อนจริงๆนะครับ ถ้าได้น้ำอ้อยเย็นๆสักแก้วคงจะดีไม่ใช่น้อยเลย งั้นเรามากันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ข้าวหนมบ้านบางวัว ตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีกันนะครับ โดยที่นี่นะครับ เขามีน้ำอ้อยสดๆจากต้นที่ทั้งหวานหอมอร่อย ส่งตรงจากธรรมชาติ มาให้เราได้ดื่มกันเลยทีเดียว ได้ทั้งความสดชื่น และประโยชน์จากอ้อยธรรมชาติเน้นๆเลยนะครับ โดยกลุ่มนะครับ มีความต้องการที่จะพัฒนาน้ำอ้อยของตัวเองให้สามารถเข้าถึงง่ายขึ้น และสามารถเก็บไว้ได้นาน จึงเป็นที่มาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ร่วมกับบริษัทซุปเปอร์วัน และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สาม โดยระหว่างการพัฒนา ปัญหามักเป็นหนึ่งในอุปสรรคอยู่เสมอครับ แต่ทางกลุ่มก็ได้ใช้แนวคิดที่เรียบง่าย และมุ่งเป้าในการแก้ปัญหาอย่างรอบคอบ โดยได้รับการช่วยเหลือจากทีมงานซุปเปอร์วัน และทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ทำให้ในที่สุด พวกเขาก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้สำเร็จ กับอ้อยคั้นอันซีน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มจากอ้อย ที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และได้รับส่วนผสมจากผลไม้นานาชนิดเข้าไว้ด้วยกัน ดื่มแล้วสดชื่น เสริมรสชาติความอร่อยจากน้ำอ้อยขึ้นไปอีกระดับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ ยังเพิ่มประโยชน์ด้วย ทั้งช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตา และช่วยในระบบขับถ่าย ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้ ต้องอ้อยคั้นอันซีน ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชน ข้าวหนมบ้านบางวัว ดื่มแล้วสุขภาพดี และอร่อยแบบนี้ ห้ามพลาดแล้วนะครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมไทยโบราณบ้านหัวไผ่ จังหวัดสิงห์บุรี ผลิตภัณฑ์ ขนมกงหัวไผ่พันปี
ขนมกงนะครับ มีมาช้านานแล้ว ตั้งแต่สมัยอยุธยา ในสมัยก่อนนะครับ ขนมกงมักใช้ในงานสมรสของหนุ่มสาว หรืองานพิธีมงคลต่างๆ นั่นเพราะรูปร่างของขนมกงที่เป็นเหมือนล้อเกวียนในความเชื่อของคนไทยนะครับ นั้นสื่อถึงการเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่มีวันหยุด หรือก็คือความเจริญก้าวหน้า อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองครับ และยังสื่อถึงความรักที่มั่นคง ไม่มีวันเสื่อมคลาย โดยที่นี่นะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ขนมไทยโบราณบ้านหัวไผ่ จากจังหวัดสิงห์บุรี นั้นเชี่ยวชาญในการทำขนมกง และขนมไทยอีกหลายๆชนิดเลยนะครับ และด้วยความเชี่ยวชาญนี้เอง ทางกลุ่มจึงอยากพัฒนาสูตรขนมกง ให้มีความทันสมัย โดยยังคงผสมผสานความดั้งเดิมเอาไว้ ทำให้บริษัทซุปเปอร์วัน และศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค สาม เข้ามาช่วยให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือด้านการพัฒนา โดยทางกลุ่มก็ให้ความสนใจ และให้ความเป็นกันเองกับทีมงานเป็นอย่างมาก คอยรับฟังความคิดเห็น และนำไปปรับใช้ โดยสูตรขนมกงของทางกลุ่มนะครับ ก็เป็นสูตรขนมแบบโบราณที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านกาลเวลา และได้นำมาส่งถึงมือของเราในวันนี้แล้วนะครับ กับขนมกง หัวไผ่พันปี ขนมกงสูตรโบราณ ต้นตำรับจากทางกลุ่ม นอกจากความหอมความกรอบอร่อยแบบดั้งเดิมสไตล์ขนมกงแบบโบราณแล้วนะครับ เรายังได้มีการเพิ่มรสชาติสมัยใหม่เข้าไป โดยการใช้ผลไม้ตามฤดูกาล เช่นสตรอเบอรี่ หรือส้มนะครับ เข้ามาช่วยเสริมรสชาติที่แปลกใหม่ และไม่เหมือนใคร หากได้ลิ้มลองแล้วนะครับ รับรองว่าจะต้องถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน ไม่ลองถือว่าพลาดนะครับ ขนมกงหัวไผ่พันปี ขนมกงสูตรโบราณ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ขนมไทยโบราณบ้านหัวไผ่ จังหวัดสิงห์บุรี ที่นี่เท่านั้นนะครับ
ฝากขนมกงหัวไผ่พันปีด้วยนะคะ